อ่ะมาดูนะคะ ในเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของ การอ่านแล้วก็แปลความหมายของกราฟบนระบบพิกัดฉาก คือเขามีกราฟมาให้ เราต้องอ่านกราฟเป็นแล้วก็แปลความหมายตอบคำถามได้นั่นเองนะคะ อ่ะมาดูเนาะ คุณครูไปที่ ข้อที่ให้ทำเลยนะอ่ะข้อนี้เลยนะคะ ให้นักเรียนใช้กราฟตอบคำถามข้อสี่ถึงหก กราฟอันนี้เป็นกราฟอะไร วิธีการเขียนกราฟนะ นักเรียนดูรายละเอียดนะ เวลาเราจะเขียนกราฟ เราจะต้องบอกว่ากราฟอันนี้ เป็นกราฟแสดงอะไรนะคะ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่าเช่าเรือกับจำนวนนาทีที่ใช้บริการ แล้วก็เขียนกราฟก็มีแกน x กับแกน y นะคะอ่าเราก็เติม y กับ x แล้วมีอะไรอีก เราจะต้องบอกว่า บนแกน x เนี่ยแทนอะไร แทนจำนวนนาทีที่ใช้บริการหน่วยเป็นนาที ตัวเลขบนแกน y แทนอะไร แทนค่าเช่าเรือนะคะ มีหน่วยเป็นบาท นะ แล้วเขาก็จะพอจุดมาให้ อ่ะทีนี้เราจะต้องอ่านกราฟเป็นนะ แล้วก็แปลความหมายเป็นอ่ะมาดูนะ ข้อที่สี่ จุด P และจุด Q บนกราฟแสดงคู่อันดับใด อ่าแสดงคู่อันดับใด เราจะต้องอ่านคู่อันดับเป็นเขียนไปแล้ว เมื่อใบงานที่หนึ่งอันนี้เป็นใบงานครั้งที่สองนะ เราก็จะต้องเวลาเราเขียนคู่อันดับเราจะต้องเป็นไงคะ เขียนสมาชิกตัวหน้าอยู่บนแกน x สมาชิกตัวหลังอยู่บนแกน y ใช่ไหม เราก็ไปดูที่จุด P ก่อนเลย จุด P เราไปหา x ก่อน x ตรงกับเลขอะไรคะ นี่ลงมาข้างล่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เราเติม หนึ่งร้อยยี่สิบ ลงไป แล้วก็ไปดูคู่อันดับสมาชิกตัวหลัง ตัวหลังเป็นอยู่บนแกน y เราก็ นี่เลยค่ะลากไปหาค่ะแกน y ตรงกับอะไรอ่ะบางคนบอกครูขาเขาไม่ได้เขียนเลขเอาไว้อ่ะหนูก็มาดูสิเขาแบ่งยังไงศูนย์ไปสี่ร้อยแสดงว่าตรงเนี้ยสองร้อยถูกไหมคะ เพิ่มทีละ สองร้อยต่อช่อง สี่ร้อยไปแปดร้อยตรงนี้ก็ต้องเป็นหกร้อย แปดร้อยไป หนึ่งพันสองร้อย ตรงนี้ก็เป็น หนึ่งพัน อันนี้ก็เป็น พันเดียวนะคะ อ่ะจากนั้นเราได้แล้วค่ะจุด P แกน y คือเลข หนึ่งพัน เราก็เติม หนึ่งพัน ลงไป อ่ะได้ละคูณดับ P นะคะ เราก็ใส่ P ไปข้างหน้าก็ได้อ่ะ ต่อไปจุด Q แสดงคู่อันดับใด เราก็ไปดูจุด Q อยู่นี่ค่ะ สมาชิกตัวหน้าอยู่บนแกน x เราลากลงมา ลากมือลงมาอ่าเจอแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ สมาชิกตัวหลังอยู่บนแกน y เลื่อนค่ะ ให้ตรงเส้นด้วยนะ อย่าดูผิดเส้นนะคะ อะไรคะ โอ้ยโทษที อันนี้ต้องเป็นพันอะไรลูก พันสี่นะอ่ะก็เป็นพันสี่ แค่นี้เองนะคะ วิธีการดูกราฟเนาะ ต่อไปตอบคำถามข้อที่ห้า ค่าเช่าเรือทัศนาจรที่ต้องชำระเมื่อใช้บริการเช่าเรือจำนวน หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง ตัวเองกลับไปดูก่อน โจทย์บอกเป็นจำนวนนาที แต่เวลาถามดันถามเป็นชั่วโมง เราก็จะต้องแปลงหน่วยค่ะ แปลงหน่วยชั่วโมงให้เป็นนาที หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง เราต้องแปลงหน่วยเราก็เปลี่ยน แปลงหน่วยเราแยกเลย แยกเป็นหนึ่งชั่วโมงกับครึ่งชั่วโมง ไอ้จุดห้าก็คือครึ่งชั่วโมงนะคะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับกี่นาที จำได้ไหม หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที ครึ่งชั่วโมงก็เอาหกสิบไปหารสองคือสามสิบนาที เอามาบวกกัน หกสิบนาทีบวกสามสิบนาทีเท่ากับเก้าสิบนาทีนะคะ เก้าสิบนาที สอนเด็กอยู่บอล อ่ะ เก้าสิบนาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไปดูที่แกน x ไปดูแกน x ที่เป็นเลข เก้าสิบ เขาถามว่าจะต้องชำระค่าบริการเท่าไหร่ ถ้าเกิดเช่าเรือไป เก้าสิบ นาที เราก็ต้องมาที่เลข เก้าสิบ แล้วก็เลื่อนไปค่ะ เลื่อนไปหาจุดที่เขาพอดจุดเอาไว้ นี่ค่ะ จะต้องชำระค่าบริการเท่าไหร่คะ ปึ๊บ แปดร้อย นั่นเองนะคะ เราก็ตอบเลย แปดร้อย บาท อ่ะ ต่อไป ถ้ามีเงิน พันสองร้อย จะเช่าเรือได้อย่างมากจำนวนกี่นาที ถ้ามีเงิน พันสองร้อย นะ เราจำนวนเงินอยู่เส้นอะไรคะ เส้น x นะคะ แม่สอนเด็กอยู่ เดี๋ยวโทรกลับ อ่ะ พันสองร้อย จะสามารถเช่าเรือได้อย่างมากจำนวนกี่นาที เราก็ไปดูที่ค่าเช่าเรือเป็น พันสองร้อย นี่นะ เจอแล้วนะ พันสองร้อย อยู่เส้นนี้นะคะ แล้วเราก็ไล่เส้นค่ะ ให้ตรงนะ ไปหาจุดที่เขาพอดไว้ เจอยัง เจอแล้วอยู่นี่ แล้วก็ดูซิว่ามันตรงกับแกน x เลขอะไร เลื่อนลงมาค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที เราก็ใส่ไปเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที กี่ชั่วโมง เกือบสองชั่วโมงนะคะ เพราะสองชั่วโมงมันหนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีเนาะ อ่า เรียบร้อยแล้ว นี่คือวิธีการอ่านกราฟนะคะ แล้วก็ตอบคำถาม ต่อไป ต่อไปทำไง นักเรียนจะต้องเขียนกราฟเองแล้ว ต่อไปเขียนกราฟเองค่ะ คุณครูไม่อธิบายตัวอย่างนะ เรามาทำกันเลยนะคะ อ่ะ ถ้าเขียนกราฟเองนะดูนะ เขียนกราฟเองทำยังไง ข้อนี้เนี่ยเขาให้ตารางของเงินเดือน นะคะของเงินเดือนใครเงินเดือนของสมชายที่ทำงานกับบริษัทกนะคะทำกี่เดือนทำห้าเดือนเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วเงินเดือนเขาเป็นไงคะเงินเดือนเงินเดือนได้เท่าเดิมห้าเดือนก็ได้เท่าเดิมได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเขาให้เราเขียนคู่อันดับเราก็เขียนคู่อันดับเลย นะช่องหนึ่งตรงกับหนึ่งช่องสองตรงกับช่องที่สองเนี่ย แค่นี้เองเนี่ยจับคู่กันนะคะเนี่ยจับคู่กัน แค่นี้เลย เราก็เขียนลงไปเลยค่ะ หนึ่งกับหนึ่งหมื่น สองกับหนึ่งหมื่น ตัวบนเป็น x ตัวล่างเป็น y นะ นะคะ สามกับหนึ่งหมื่น สี่กับหนึ่งหมื่น ห้ากับหนึ่งหมื่น อ่ะเรียบร้อยแล้วจากนั้นเรามาเพาะจุดเลยอันนี้คุณครูฟ้าเขียนตัวเลขกำกับให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะเราแค่เติมอะไรเอ่ยสิ่งที่เราจะต้องเติมคือ บอกเขาว่าแกน y แทนอะไรแกน x แทนอะไรแกน y แทน เงินเดือนนะคะเงินเดือนเป็นบาท เวลาหนูเขียนกราฟหนูต้องเขียน บอกเขาด้วยนะว่าแกน y แทนอะไร แกน x แทนอะไรแทนเดือนนะคะ เดือนที่ อ่ะเรียบร้อยแล้วเรามาเพาะจุดเลยเดือนที่หนึ่งก็ได้เงิน หนึ่งหมื่น หนึ่ง ไปหา หนึ่งหมื่น เดือนที่สองก็ได้เงิน หนึ่งหมื่น เพาะให้ตรงนะเดือนที่สามก็ได้เงิน หนึ่งหมื่น เดือนที่สี่ก็ได้เงิน หนึ่งหมื่น เดือนที่ห้าก็ได้เงิน หนึ่งหมื่น อ่ะ มาดูอันนี้เราจะได้ลักษณะของกราฟจุดเป็นเส้นอะไรคะเนี่ย เป็นเส้นตรงถ้าเราวาดเส้นนะมันจะเป็นเส้นตรงนะคะเราก็เขียนเลยว่า กราฟที่ได้เนี่ยมีลักษณะเป็นอ่ะเราดูตามตัวอย่างก็ได้เป็นจุดเรียงในแนวเส้นตรงเดียวกัน เราก็เขียนเลยนะคะ เป็นจุดเรียงในแนวเส้นตรงเดียวกัน เป็น จุด เรียง ในอ่านออกไหมเนี่ย ในแนวเส้นตรงเดียวกัน เขียนตามตัวอย่างได้เลยนะคะเป็นจุดเรียงในแนวเส้นตรงเดียวกัน ต่อไปข้อสุดท้ายของใบงานที่สองนะคะ ดูนะ ใบงานที่สองเขาให้เราทำอะไร เขาก็ให้เราเขียนกราฟนะคะ แต่กราฟ เป็นกราฟเส้นตรง ไม่ใช่กราฟจุดเหมือนข้อเมื่อกี้แล้วนะคะอ่ะตัวอย่างเราจะดูผ่านๆนะ ก็เขียนคู่อันดับ แล้วก็เขียนกราฟ เพียงแค่เขาโยงเส้นเห็นไหมคะ จุดต่อจุดเราจะมีเส้นโยงลงมานะอ่ะเรามาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองสมาชิกของเราเป็นพื้นที่กับพื้นที่ต่างกันตรงหน่วยคือตารางวากับตารางเมตร เขาให้เราเขียนคู่อันดับเราก็จับคู่เลย ตรงกันก็คู่กันแค่นั้นเองนะคะ ง่ายๆหนึ่งกับสี่ สองกับแปด สามกับสิบสอง สี่กับสิบหก แล้วก็ห้ากับยี่สิบ อืมแค่นี้เลยนะคะ ปึ๊บเรามาพอจุดเขียนกราฟนะ ใส่จุดแล้วก็ ใส่เส้นเนาะทีนี้คุณครูฟ้าก็ ใส่รายละเอียดมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะเขียนกราฟมาให้เรียบร้อยแล้วนะอธิบายกราฟ y แทนพื้นที่ตารางเมตร แกน x แทนพื้นที่ตารางวานะเรียบร้อยแล้วเราก็แค่มีหน้าที่พอจุดแล้วก็ เขียนกราฟเส้นแค่นั้นเองนะคะเอามาดูสมาชิกคู่อันดับนะ คู่อันดับแรกคือคู่อันดับหนึ่ง สี่ หนึ่งอยู่บนแกน x คือแกนแนวนอนจำไว้นะตัวหน้าเนี่ยอยู่แนวนอนตัวหลังอยู่แนวตั้งนะคะหนึ่งกับสี่เราก็มาที่หนึ่งแล้วไปหาสี่อยู่นี่ ต่อไปสองกับแปดเรามาที่สองก่อนแล้วไปหาแปด ต่อไปสามกับสิบสองเรามาที่สามแล้วไปหาสิบสอง ต่อไปสี่กับสิบหกเรามาที่สี่แล้วไปหาสิบหก และสุดท้ายห้า ยี่สิบเราไปที่ห้าแล้วก็ไปหายี่สิบ ดูเลขให้ดีนะคะอย่าหลงเส้นนะคะเราก็จะได้กราฟที่มีลักษณะแบบนี้นะ นี่ เราก็ใส่เส้นตามตัวอย่างเลยนะคะ จุดไปหาจุดนะมันก็จะได้เป็นเส้นตรงนะกราฟเส้น แบบนี้นะคะเดี๋ยวตัวนี้ อ่ะ ถ้าต่อลงมาอันนี้ไม่รู้ว่าไปเจอไปจรดตรงไหนเนาะอ่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ อืมเรียบร้อยแล้ว แล้วเราทำอะไรต่อเอ่ยเราก็แค่ตอบคำถามว่ากราฟอันนี้มีลักษณะลักษณะเป็นอย่างไรก็กราฟที่ได้คือกราฟเส้นตรง แค่นี้เองจบ เรียบร้อยนะคะเป็นกราฟ